สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าข้างในมีหยังกินมื้อนี้บ่าวพาเลาะหิวข้าวเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องนะก็ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อว่าสิก้อยให้กินเนาะพี่น้องนะก้อยเนื้อ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีสวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพอกับบ่าวพาเลาะพาไหลอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมา
เออ
พี่หยังเกาะพี่หยังเกาะ
ก้อย
ก้อยบ่ก้อยหรือจุ
เอาก้อยแล้วจุ่ม
ฮะ
เอาก้อยเนาะก้อย
ก้อยมันวะนี่ครับรอติดตามเบิ่งนะพี่น้อง
อัน ต้องแกะ
จังได๋เกาะ
นี่เดี๋ยวไปต้มนะเด้อ
เออ
ต้มเอา
โอ้
เพียเพีย
นั่นเลย
ตัวเพีย
เออ ต้มหมดเลย
จอนเอาไส้อันนั้นไปลวกช่องเนื้อเลย
ใส่ตะแกรง
เออใส่ตะเกียบ
มันไม่กินเข้าไปหมดหรอ
บอกิน
จับเลยจับอันนั้นเลยคลุนมัน
เออ
โอ้เดี๋ยวมากิน
ผมผม
บ่แม่นมันเมาแต่เมื่อคืนบ่
อย่างน้อยนะ เราดองยาเรา
ครับผม
นี่เครื่องในมันครับนี่สามสิบกีบครับผม
โอ้สามสิบเก็บ
ครับครับเดี๋ยวก็ผมผมอย่างน้อยนะครับนะ
ครับผม
กินของง่ายเอาเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ซอยเลยเห็นจังสีเลยบ่
แท็กซี่เหลียว
มันบอลบอลบ่มีเบี้ยบ่มีดีบ่มีหยังเลยเด้
เอากระสามานั่นเลยมักหมูไห้นั่นได้เวลาไปแล้วเด้
เรียบร้อยพี่น้องแดงยิ่งครึ่ง
ซื้อชุบเชิญให้เขาก่อน
ไปไหน
โอ้ยเสียงมาแห้งอ่ะ
ครับผมก้อยบ่มื้อนี้
วันนี้ก้อยงัวครับผมเลยครับ
ก้อยงัวก้อยงัว
กันนะครับ
<laughs> ไอ้ใช่เนาะครับมื้อนี้ตัวแทนของพ่อเนาะเมื่อกี้พ่อมาซอยให้ไอ้ใช่มาสับ
ก็สาว
<laughs>
ยืนแค่แลอ้ายชะแงแลมอง
เจือดเจือด
ดนตรีบรรเลงกลอง
เอาไอ้น้ำกันนอกคอนอกคอ
ถึงปกผ่านไปสามนาทีต่อไปนี้พบกับโฆษกออกมาประกาศยกท่านจะได้พบหมอลำดาราแรงศรัทธา
<laughs> โอ้เจ้าก็ฟ้อนงามแถววะ
มาจนแน่นอังปรบมือดังเคยได้ฟังเสียงแล้วอยากพบเธอเดินออกมาเห็นชายยกมือนบสมใจอยากพบแฟนก็ปรบมือต่อไปนี้น้ำเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาว
เฮ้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 
มีหอมเปรย์บ่บ่หอมเปรย์
เอาตายรถกันไปให้สารคาฟ้าร้องความฝนก็ตกพรำพรำ ถิ่นนี้เคยมาอยู่เป็นประจำ ตอนนี้มาชอบช้ำปวดมือสั่นของโค้งสวนยาง
คือแป้งเขาเลือกแดงเอาไว้ยังมันงามถูกใจเขาจองไว้ให้พอเห็นมาภาษีเขาบอกผู้เกี่ยวที่เกี่ยวตายบ่ได้ที่มาแน่กับคือสีแดงนี้ที่แดงเป็นเดินคือเดินมองจ้ามีไฟตาเขาใหญ่ไฟตา
เอา ครัวบ่ เชฟกว่าครับ พ่อเยเกาะปรุงให้กินมื้อนี้ ก้อยแดงๆนี่ครึ่งนะพี่น้องนะติดตามน้ำกัน ข้าวคั่วใส่ไปซ้อนหนึ่งพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เออ อ่าใส่ไปสองซ้อนพี่น้อง หอมคักเนาะข้าวคั่วนี่เนาะ ตามไปด้วย ปรุงตัวปรุงตัว
นี่สามารถฝรั่งเลี้ยงกับเจ้า สูงแข็งเข้าผ้าผลต้นใจแก่ต้นใจบันได
จังไดบัดนี้
งาม
เดี๋ยวพริกทุกคน
มา มามา
เฮ้
พริกทุกคนเดี๋ยว
ยอดก็เสียงใจกันมันมาใจ
ข้าวคั่วบ่
ไปลายสีแดง
น้ำปลา
ไปลายสีแดง
น้ำปลาก็มัน
กินป่ะ
กินอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> เอา
รักต้องการย้อนสีแดงไปลายพ่อประดานไว้
จังไดตัวบักพริก ใส่มันลงไปห้าซ้อนพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย สองซ้อนก่อน น้ำปลา น้ำปลา ใส่ไปขวดหนึ่งพี่น้อง เรียบร้อยเฮ้อ
บ่ได้เด้อ
ขอในเรือ มีการมาขอในเรือ จังไหนเนี่ย เป็นตาแซ่บบ่บัดนี้ โอ้สีสันมังสาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อันนี้ขมเด้อบ่ได้สมเด้อ
ขมบ่นี่ขมบ่
เออเอาขมล่ะ
ขมบ่ดีใส่แล้วบ่ดี ใส่ไปอีกหน่อยนะ
ใส่เบิดขวดเลยอะไรขวด
เออใส่ไปเบิดขวดเลยคมคม พ่อบอกใส่เบิดขวดเลยมัน ซิมซิมซิม ซิมเอ้ยเป็นไงบ้านี่ ผมบ่พ่อ ใส่มันเข้าไป นี่ขวดพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาน้ำปลา
ก็บอกไว้แล้วตัวน้ำปลาใส่ไปขวดหนึ่งเลย ใส่ไปเลยขวดหนึ่ง ใส่ลงไป ใส่เลย นั่นละ ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก <laughs> นั่นละ ขวดหนึ่งพี่น้องน้ำปลาไปขวดหนึ่ง นี่นะครับโอ้ย
กินเป็นบ่
กินเป็นวะ
ฮะ กินไป
เออ ดิบเด้นี่ดิบ เอาล่ะ ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่งเป็นไง แซ่บวะ ขาดยัง ขาดยังบัดนี้
เอามาซิมาซิเร็ว
เดี๋ยวขอชิมเบิ่งกันนะ
ขาดเพชรขาดยังวะ
บ่ต้องเอาไปบ่ต้องไปเฮ้ยถามตัว เอาไปพูดบ่ก็ต้องถามตัว
ซิม
บ่ก็ต้องถามว่าเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องถามต้องบอกต้องถาม
ผมมันลำปะ สุรสปะเนาะสุรสปะ
แต่ล่าเมื่อเผลอเจอกันได้คอยใจเฮาตั้งต่อ
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
บ่
ฮักกัน
ไปโคราชไปกาฬสินธุ์ โคราชเนาะอันนี้
แม่สุกหรือไม่
ครับผม
แม่สุกหรือไม่อะไรพี่น้อง ก้อยขัวเมื่อกี้แหละ
ขั่วก็บ่สุกว่ะ
ครับผม นี่ละทำนี่ละ
แต่ดิบนี่ยังสิกินอยู่
ไอ้ฟังพี่เป็นดิฟเด้อพี่น้อง เอา
แม่ไปทำงาน
เอา พี่น้อง
ไม่กินข้าวกินข้าว
สำหรับคลิปนี้นะครับกินเขากินเขาง่ายครับพี่น้อง
บ่กินข้าวมันบ่ได้ จะซื้อข้าวไม่ใช่
กะบริมีอย่างหลายพาพี่น้องมากิน
อีกล้วยมัน
เขาง่ายแล้วกันครับ
มา
ก้อย
เราเจ้าห้องมีอยู่
ซุปกับดิบเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมกับข้าวเหนียว
พอได้เราพอมือได้เรามือแรง
ข้าวเหนียว
เฮ็ดจังได๋เราก็บ่ออกรถไปก็เอาอีกก็ได้
เอาเดี๋ยวลูกก็
ครับข้าวเหนียว เนี่ยครับ สุดท้ายนี้บ่าวพาเลาะพาไหลขอกล่าวคำว่า สวีดัส
สวัสดี
สวัสดีครับ